รอยไทยไอเดีย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมหมอก้อง สรวิชญ์ครับกับรอยไทยไอเดียเช่นเคย พูดถึงว่าบ้านเมืองเรานี่ดีดีนะครับคุณผู้ชม อุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ในทะเลก็ยังมีอาหารทะเลสดๆอีกเพียบเลยครับ พูดถึงอาหารทะเลแล้วเปรี้ยวปากครับ วันนี้เรามาทำเมนูที่เกี่ยวข้องกับอาหารทะเลกันดีกว่า ไปกันเลยครับ เมนูในวันนี้คือต้มข่าทะเลเดือดครับคุณผู้ชมมาลุยกันเลยครับ เอาให้เดือดสมชื่อเมนูเลยครับ ตั้งไฟนะครับ ใช้ไฟกลางกันได้ครับ วันนี้เรามีผู้ช่วยของเราก็คือรอยไทยน้ำต้มข่าครับคุณผู้ชมใส่ลงไปเลยครับเป็นอันดับแรก หลังจากที่เรารอให้หม้อร้อนสักพักหนึ่งนะครับ วันนี้อาหารทะเลของเรามีหลายอย่างเลยนะครับ มีหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์มีกุ้งปลาหมึกแล้วก็ปลาแซลมอน ก็เวลารับประทานก็ระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าขึ้นชื่อว่าอาหารทะเลเนี่ยมีคอเลสเตอรอลสูงอยู่แล้วครับ ตัวที่มีผลดีต่อสุขภาพมากที่สุดก็น่าจะเป็นของเนื้อปลาแซลมอนนะครับ เพราะว่าจะเป็นคอเลสเตอรอลตัวดีครับคุณผู้ชม แล้วก็มีเรื่องของโอเมก้า 3 มีเรื่องของประโยชน์ที่อยู่ในหนังปลาอีกเช่นคอลลาเจนเยอะแยะนะครับ แต่จริงๆแล้วก็สามารถจะรับประทานได้ครับ ทุกเพศทุกวัยต้องเลือกให้เหมาะสมเท่านั้นเอง หม้อเราร้อนได้ที่แล้วครับ แล้วก็ใส่ตัวรอยไทยน้ำต้มข่าลงไปเลยครับ แล้วก็รอให้น้ำแกงเดือดขึ้นมาก่อนนะครับ ประโยชน์ที่ได้จากมื้อนี้นะครับคุณผู้ชมก็ยังมีเรื่องของเห็ดหอมสดที่เราเลือกใช้ด้วยครับ เห็ดเนี่ยจะมีสารอาหารคือเป็นโปรตีนนะครับ แล้วก็มีส่วนสำคัญในการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายครับ ยิ่งในยุคนี้เนี่ยที่คนเรามักจะทำงานกันเยอะขึ้น แล้วก็มลภาวะที่มากขึ้นเนี่ยการที่จะเสี่ยงต่อโรคก็มากขึ้นไปด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกรับประทานอาหารที่เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเรานะครับ น้ำแกงเดือดแล้วนะครับคุณผู้ชมเราใส่อาหารทะเลกันไปเลยครับ ใส่แล้วใส่เลยครับคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องคนเยอะนะครับ เดี๋ยวเรารอสักพักให้ของคาวสุกนะครับ เราก็จะใส่เห็ดหอมสด สุกหมดแล้วนะครับ เราก็ใส่เห็ดหอมสดลงไปครับนี่ แล้วก็ใส่ผักชีฝรั่งที่เราหั่นเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรารอจัดจานกันได้เลยครับ ขอตกแต่งนิดนึงนะครับเพื่อความสวยงามด้วยใบมะกรูดครับผม และก็พริกแห้งทอดไว้แล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม ต้มข่าทะเลเดือดครับ อาหารทะเลถึงแม้ว่าจะเป็นอาหารที่หลาย ๆ คนโปรดปรานนะครับ แต่ก็ขอเน้นย้ำอีกทีว่าต้องเลือกรับประทานให้เหมาะสมกับเพศและวัยที่สำคัญก็คือโรคประจำตัวด้วยนะครับ สำคัญมากกว่านั้นก็คือ ต้องเลือกที่สดสะอาดและก็ใหม่อยู่เสมอนะครับ ติดตามผมและรอยไทยไอเดียได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้สวัสดีครับ
ร้อยไทยไอเดีย
Ampolfood The Healthy Taste.